เติมหวานจะมองเลย
เข้าแล้วน้อยไปหน่อย
ผมร่องพื้นไหลนะมันก็เลย
มาติงเลย
เล็บเล็บไม่รอดเดี๋ยวผมจะหาเนี่ยมันกบอยู่กับใบไม้ไปไหล
พุทธคนอีก
มันมันมีขอบอยู่นี่มันกบได้ง่ายอยู่ พวกยาแห้ง สามหลุมสามหลุมก็ได้
เดี๋ยวจะมาเน็บค่ะเป็นเน็บคุณหมอกับนายก
หมากดกๆเด้อเจ๊
คุณหมอน่ะ
หมากดกๆหน่วยใหญ่ๆ
ไม่เลยผมก็ต้ม
เหรอพี่ใต้ใช่เหรอ
ขึ้นรถแต่เพิ่ง
เอาเอาคุณ
ผมน้อยหนึ่ง หาเก็บใบไม้บ่ใบไม้ใส่
คนน้ำนั่นไหมครับ
อันเวลามาเด็ดกับหยอดเหรียญหาไว้เลยเด้อค่ะนับสามเดือนไปสิเดี๋ยวพูว่า
นายกครับน้ำข้างหลัง
ทีละห้าบาท
อ่าเอาคุณหมอล้างเลย